ครับสวัสดีครับก็จะมาสอนวิธีหุงข้าวเจ้านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราเตรียมข้าวเจ้าใส่หม้อนี่นะครับ เตรียมข้าวเจ้าใส่หม้อพอที่จะกินเช้าเที่ยงเย็นนะครับ จากนั้นเราก็เขย่าครับไม่ใช่ คือเราไปล้างน้ำครับประมาณ หนึ่งถึงสอง น้ำนะครับเพื่อความสะอาด จากนั้นเราก็มาเติมน้ำดื่มนะครับไม่เอาน้ำประปานะครับในการหุงข้าวครับเอาน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มที่กินได้กรองมาเรียบร้อยนะครับ เราก็เอามาเทใส่นะครับเพื่อใช้กระบวนการวิธีหุงข้าวนะครับห่างจากข้าวในหม้อที่เราเตรียมไว้หนึ่งนิ้วเสมอนะครับ ไม่ว่าข้าวจะมากหรือจะน้อยต้องห่างจากข้าวนี่หนึ่งนิ้วเสมอนะครับเน้นย้ำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบ่แซ่บครับไม่อร่อยนะครับ พอเตรียมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับเราก็เอาข้าวเจ้าใส่หม้อนะครับ ปั๊บใส่หม้อหุงข้าวนะครับ ปิดฝาครับ เสียบปลั๊กนะครับ ปั๊บ โอเคจากนั้นก็กดปุ่มนะครับ อ่าอย่าลืมกดปุ่มหม้อหุงข้าวนะครับไม่งั้น มันจะไม่ทำหุงข้าวให้เรากินนะครับ การหุงข้าวใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมบอกมากง่วงนอนเลยหนึ่งชั่วโมงนะครับโดย ประมาณการนะครับ ข้าวเจ้านี่ ถ้าเป็นอากาศร้อนนี่จะบูดเร็วนะครับ อากาศร้อนนี่จะบูดเร็ว ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับเวลาข้าวสุกหรืออะไรเรียบร้อยแต่ถ้าหากอากาศอุณหภูมิไม่ร้อนมากเกินไปนี่ก็จะอยู่ได้ประมาณถึงเที่ยงนะครับข้าวเจ้าครับเราต้องกินให้หมดก่อน เที่ยงนะครับถ้าเราไม่มีตู้เย็นนะครับ ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อวิดีโอหลังจากที่ข้าวสุกก็แล้วกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผมจะอร่อยไหมหรือไม่อร่อยนะครับเพราะว่า ผม อันนี้คือประสบการณ์บ้านๆนะครับที่สอนกันมาครับครับ ครับก็ ข้าวนี่ ใกล้ที่จะสุกแล้วนะครับผม ก็รอมานานแล้วเด่น ก็เจ็บเจ็บอยู่เด้ โอ้ย นี่เป็นการหุงข้าวแบบใช้วิธีบ้านๆนะครับ เกร็ดความรู้ในการหุงข้าวตัวนี้ก็คือล้าง ข้าวให้สะอาดนะครับแล้วก็อากาศร้อนนี่ควรเก็บข้าวไว้ในตู้เย็นนะครับผม ซึ่งมันจะช่วยเก็บไว้ได้นานนะครับถ้าหากคิดว่ากินไม่หมดก็เก็บข้าวไว้ในตู้เย็นนะครับข้าวเจ้า ส่วนถ้าเป็นข้าวเหนียวก็จะเป็นวิธีการ นึ่ง นึ่งข้าวเหนียวอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งข้าวเหนียวจะมีความ เลเวลที่สองจะยากขึ้นนิดนึงนะครับส่วนข้าวเจ้านี่จะ ง่ายกว่านะครับเพราะว่าข้าวเหนียวนี่ต้องแช่น้ำนะครับประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับภาษาอีสานเขาจะเรียกกันว่าหม่าข้าวไว้นะครับ ถ้าหากว่านำข้าวเหนียวไปนึ่งเลย ก็ไปหุงเลยไปนึ่งโอ้ย ใช้คำว่าแล้วไปนึ่ง ไปนึ่งเลยก็จะ ไม่สุกนะครับผมซึ่งมันจะ หม้อไหม้นะครับคำว่าหม้อไหม้อ่ะต่อกันเลยนะครับจาก ข้าวเจ้านะครับเปิดดูกันนะครับซึ่ง สุกแล้วนะครับไฟดีดเรียบร้อยนะครับขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็เปิดดูนะครับ โอ้ยพี่น้องเลย ก็ น่าจะพอดีนะครับผม วิดีโอคลิปนี้ง่ายนะครับไม่ยากเราก็ตักขึ้นมาเลยนะครับเราก็ให้เวลาในการข้าวโหมก่อนนะครับ โหมหมายความว่าก็ให้ไอ้ไอมันระเหยก่อนนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็จะได้กินนะครับผมซึ่งวิดีโอก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ รีวิวหรือทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ ปล่อยให้มันหอมนิดนึงก่อน